สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเพียบ Level5 Channel กับเกม Etheria Restart กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมีอีกหนึ่ง dungeon นะครับในระดับ Inferno นะครับผมในการฟาร์ม rune เนาะที่ตัวผมเองเนี่ยก็เพิ่งจะได้ปรับเปลี่ยนทีมใหม่นะครับผมแล้วก็ปรับเปลี่ยน rune ใหม่จนสามารถฟาร์มจนได้แล้วนะครับในรอบนี้เนี่ยเราก็จะมาใน dungeon ของ Aurora กันนะครับซึ่ง Aurora เนี่ยระดับ Inferno นั้นก็ต้องบอกตามตรงว่าค่อนข้างที่จะน่ารำคาญอยู่พอสมควรนะครับผมแล้วก็เงื่อนไขในการปั้นตัวละครเนี่ยก็ค่อนข้าง fix อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะผ่านยากจริงๆนะครับสำหรับ dungeon นี้เนาะถ้าหากใครพร้อมรับชมแนวทางในการปั้นตัวละครแล้วก็ลง dungeon นี้แล้วนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Etheria Restart กันด้วยนะครับ
กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหม ผมขอแนะนำเจ้น้ำการค้าเลย ราคาสุดคุ้ม เติมง่าย สะดวก ปลอดภัย แอดมินคอยบริการ 24 ชั่วโมง ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย มีเกมมือถือให้เลือกหลากหลายเกม ไม่ต้องกลัว ID โตช้าอีกต่อไป เพชรเปิดกาชาไม่พอใช่ไหม ID ไม่ยอมเติบโตสักที ก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยละกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ
UG Phone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทเหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม UG Phone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ MVP ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ 2 เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด UG Phone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level5 เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ โดยหลักๆนั้นนะครับผมออโรราเนี่ยมีความน่ารำคาญอย่างหนึ่งนะครับผมตรงที่ตัวของบอสเนี่ยตีค่อนข้างแรงแจก DoT นะครับผมแล้วก็มี debuff ที่ทำให้ตัวเราเนี่ยโจมตีเข้าเพียงแค่ 90%นะครับทำให้บอสตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความอันตรายอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวเราเนี่ยจะตายง่ายมากนะครับผมแล้วก็จะตีไม่เข้าไปช่วงระยะเวลาหนึ่งเลยนะครับส่วนทีมที่ผมใช้งานในการฟาร์มดันนี้นะครับผมจะมีตัวอะไรบ้างเนาะโดยหลักๆดันนี้เนี่ยถ้าหากหลายคนจะมาฟาร์มนะครับผมถ้าหากแบบผ่าน Inferno ไม่ได้เนาะก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยตัวของColossus Guard หรือว่าจะเป็นตัวของ Swift Smith เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้หากันขนาดนั้นอยู่แล้วเนาะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่คนที่เริ่มเล่นสายมาหาของ damage เนี่ยก็จะมาหาพวกโมเมนตัมกับตัวของสตีฟซะมากกว่านะครับถ้าหากว่าหาแค่นี้เนี่ยลงสีก็ได้นะครับแต่เผื่อว่าใครเนี่ยจะเริ่มต้นมาหาในตัวของ 2 ชิ้นนี้นะครับผม จะมีทีมแนะนำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยก็เข้ากันไปดูเลยละกันนะครับ เดี๋ยวขอเติม Energy หน่อยนะครับผมอ่ะแล้วก็กดเข้าไปเนาะ หลักๆนั้นทีมที่ผมใช้งานอยู่นะครับจะค่อนข้างที่จะพยายาม save ตัวเองอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ ตัวละครบางตัวสามารถหามาปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่าทีมเราเนี่ย ตึงมากน้อยแค่ไหนนะครับผมอ่ะอันดับแรกเลยนะครับผมเรามาเริ่มกันที่ตัว damage กันก่อน ตัว damage เนี่ยหลักๆนั้นจะมีตัว damage ให้เลือกอยู่ประมาณ 3 ตัวด้วยกันนะครับตัวแรกที่ผมใช้งานเป็นตัวของ Ditting นะครับผมก็ยังใส่ rune เดิมที่อัปเดตล่าสุดในก่อนหน้านี้เนาะก็ยังเป็น rune ที่ไม่ได้ดีที่สุด แต่ว่า <laughs> เหมือนเดิมนะยังหา shell ใหม่ไม่ได้สักทีนะครับผม stat ก็จะประมาณนี้แหละนะครับส่วนใครมีตัวอื่นๆนะครับผมอย่างเช่นตัวอะไรบ้างนะครับตัวที่ 2 ที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นตัวของโรซ่านะครับแต่โรซ่าเนี่ยก็จะมีจุดหนึ่งนะครับผมที่อาจจะต้องทำเยอะหน่อยเพราะว่าตัวของ skill 1 skill 2จำเป็นที่จะต้องอัพจนเต็มนะครับถ้าหากว่าอัพไม่เต็มเนี่ย damage จะค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับแล้วก็การโจมตีต่อเนื่องของโรซ่าเนี่ยจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับตัวนี้เนี่ยก็ต้องใช้เยลลี่ทองเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกัน ผมก็ยังปั้นไม่เสร็จเลยนะครับยังขาดเยลลี่ทองเยอะก็เลยยังไม่ได้เอามาลงนะครับผมส่วนตัวที่3นะครับใน ID ผมเนี่ยก็ไม่มีนะครับจะเป็นตัวของน้องเยลลี่นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างดีตรงที่ว่า 1 สามารถ ทำเกราะแตกได้นะครับผมโดยที่ไม่ต้องพึ่งตัวในทีมเลยนะครับเพราะว่าทีมนี้ที่เราใช้งานเนี่ยมันจะไม่มีตัวเกราะแตก เพราะฉะนั้นเยลลี่เนี่ยจะเป็นตัวที่น่าสนใจมากที่สุดใน 3 ตัวนี้นะครับผมเพราะมันจะปิดบอสได้ค่อนข้างไวเนาะอ่ะโอเคนะครับผมใครมีตัวไหนก็ใส่ตัวนั้นนะครับส่วนตัวก็จะใส่เป็นลิตติ้งนะครับส่วนตัวที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมทั้งหมดอีก 2 ตัวด้วยกันนะครับผมก็จะมี 1 ก็คือตัวของลิลลี่อันนี้เนี่ยต้องปรับเปลี่ยน rune มาพอสมควรเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะให้ลิลลี่เนี่ยเล่นได้ดีขึ้น เพราะว่าเดิมทีผมจะใส่ rune ให้มัน speed ต่ำหน่อยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือน่าจะต้องเปลี่ยนนะครับผมเพื่อที่จะดึง speed ของเขาเนี่ยให้สูงขึ้น ผมก็จะไปดึงตัวของ rune จากเฟย่ามาเพื่อดึง speed ให้สูงขึ้นนะครับผมกลายเป็น 295 นะครับเพราะว่าตัวของออโรราเนี่ยถ้ายื้อนานเกินไปมันจะค่อนข้างอันตรายนะครับผมจาก debuff ต่างๆ ที่เราจะพูดถึงหลังจากนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นลิลลี่เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้จริงๆนะครับผมแล้วก็ต้องมี speed สูงพอสมควรเหมือนกันนะครับผมหลักๆเนี่ยก็จะใช้อยู่ประมาณนี้บวกหลังที่ 168 นะครับผม ต่อมาอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวของหลิงหลัวนะครับหลิงหลัวเนี่ยนำมาเพื่อเน้นในเรื่องของการล้าง debuff นะครับผมแล้วก็ต้านทานสถานะอย่างตัวของ skill DoT ของบอสนะครับแล้วก็ดูแลทีมในเรื่องของการ heal นะครับผมของที่ใช้งานนะครับเน้นในเรื่องของ1นะครับผมใช้ Bramble ในการสะท้อนการโจมตี เพื่อเวลาตีแล้วเนี่ยจะมี heal เพื่อน 2 ตัวแล้วก็ทำการ debuff เพราะว่าบอสเนี่ยจะมี skill หนึ่งที่น่ารำคาญ ต้องใช้การ heal ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับผมกับอีกอันนึงก็ใส่เป็น speed นะครับเอา speed ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมแล้วก็ใส่ Artisan มา เพื่อที่จะทำให้เพิ่มโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยพอบอสมันจะมี skill หนึ่งนะครับผมที่ทำให้ heal เนี่ยไม่ค่อยขึ้นเหมือนกันเนาะอันนี้ก็ค่อนข้างอันตรายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แนะนำก็คือควรจะอัพ skill 1นะครับผมให้เต็มด้วยนะครับถ้าอัพไม่เต็มค่อนข้างที่จะแย่ นะครับอันนี้เนี่ยบังคับเลยนะครับผมไม่งั้นเนี่ยมันจะเลี้ยงทีมเอาไว้ไม่อยู่นะครับผมต่อมาอีก 2 ตัวนะครับ2ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่าเปลี่ยนได้ไหมนะฮะส่วนตัวเนี่ยก็คือไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมส่วนตัวเนี่ยตัวของวาเลเรียนเนี่ยอยากจะ fix เหมือนกันเพราะว่า1เลยวาเลเรียนเนี่ยมันสามารถกระจายเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมได้พอสมควรเหมือนกันนะครับซึ่งเวลาในบางครั้งที่บอสเนี่ยทำสถานะที่เราเนี่ยไม่สามารถ heal ขึ้นมาได้นะครับเขาก็สามารถเลี้ยงเพื่อนเนี่ยให้มีชีวิตรอดได้อยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับผมโดยของวาเลเรียนที่ใช้งานเนี่ยจะเน้นเลือดเยอะๆเป็นหลัก speed ไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับผมแต่ว่าต้องมีตัวของเชลเป็นกิกะไบต์นะครับเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องวน turn มาให้เร็วเหมือนกันเพื่อที่จะทำให้ cooldown skill 3 เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ skill 3 อยู่ไม่นานเนี่ยเป็นอันตรายต่อชีวิตค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมและใส่ rune เป็นตัวของ Time Weave เพื่อที่จะมาลด cooldown ของ skill 3 ให้เร็วที่สุดเหมือนกันนะครับผมที่เหลือก็เอาเลือดเพื่อที่จะแจกโล่ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยจำเป็นต้องเอาโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับในกรณีที่ตัวของลิงหลวนเนี่ย heal ขึ้นมาแล้วมันไม่ขึ้นนะครับผมก็จะใส่ rune ประมาณนี้เนาะตัวสุดท้ายนะครับผมจะมี choice ให้เลือกอยู่2 choice choice แรกเนี่ยเพื่อ save ชีวิตทีมให้ได้มากที่สุดนะครับตัวของไวเปอร์นะครับผมลืมใส่ rune ไปใส่ rune ก่อนนะฮะ ตัวของไวเปอร์นั้นหลักๆนะครับผม rune ที่ผมเนี่ยนำมาใส่ก็จะเป็น rune ของ Cross นะครับที่จะเน้นในเรื่องของ ACC แล้วก็ Speed เป็นหลักนะครับผมเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถใช้งาน skill ได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมก็จะมีตัวของ Swift แล้วก็ตัวของ Time Weave นะครับผม 2 อัน เอาตัวของ Time Weave มาลด cooldown skill 3นะครับ Swift ก็เป็น speed ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็เน้น ACC เพื่อที่จะให้ติด skill ง่าย ตัวของ Viper เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากนะครับผมตรงที่ว่า skill ที่ 2 ของ Viper ที่เป็น passive จะทำให้เพื่อนร่วมทีมนะครับผมโดน damage จาก critical ลดลงเป็นอย่างมาก เพราะว่าออโรราเนี่ยมันตีติดคีย์บ่อยนะครับผมมันทำให้เพื่อนเนี่ยไม่ตายง่ายจนเกินไป และแนะนำว่าควรจะอัพถึงเลเวล4นะครับผมกับ skill ที่3นะครับที่จะเอามาเพื่อที่จะ save ทีมได้ดีขึ้นเหมือนกัน เพราะว่า skill นี้เนี่ย1นะครับผมทำการลบ debuff ของบอสได้นะครับผมทำให้บอสเนี่ย มันจะไม่ติด skill ที่ immune สถานะนะครับทำให้เราก็สามารถลด speed ลดเกราะลดโจมตีอะไรได้อยู่นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถลด speed ได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งเอามาลด speed ไอ้พวกลูกน้องที่อยู่ข้างๆ 2 ตัวรวมถึงบอสด้วยนะครับเพราะลูกน้องข้างๆ 2 ตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนะครับผมแต่ถ้าหากว่าใครมั่นใจว่าทีมเราเนี่ยถึกพอเก่งพอแล้วจะไปใส่เป็นตัวของ Hell Kit ก็ได้นะครับผมตัวของ Hell Kit เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการทำ damage แล้วก็ปิดบอสอย่างรวดเร็วนะครับผมจากการที่เขาเนี่ยปล่อยเอฟเฟกที่ทำให้บอสได้รับ damage critical เพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็ทำให้บอสเนี่ยไม่สามารถได้รับ buff ต่างๆได้นะครับผมก็จะบล็อกในเรื่องของการต้านทานนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับผมก็เลยต้องใช้ไวเปอร์ในการเล่นนะครับ ส่วนสิ่งหนึ่งนะครับผมสำหรับบอสที่ต้องระวังเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับผมหลักๆเลยเนี่ย skill สำคัญที่สุดของบอสที่ต้องระวังนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปในการโจมตีก่อนละกันเนาะอ่ะก็คือ1นะครับผมลูกน้องตัวด้านซ้ายแล้วก็ตัวด้านขวานะครับเราจะมาพูดถึงตัวของลูกน้องด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวากันก่อนละกันเนาะหลักๆเนี่ยตัวด้านขวานะครับผมจะเป็นตัวลูกน้องที่เวลาที่เขาเข้า turn เขาจะมอบ buff ที่จะทำให้บอสเนี่ยต้านทานสถานะผิดปกติได้นะครับผมเป็นจำนวน3 turn ด้วยกันเนาะอันนี้ก็ค่อนข้างน่ารำคาญเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถแปะ debuff บอสได้นะครับส่วน monster ตัวด้านซ้ายนะครับผมเขาสามารถทำการโจมตีใส่ตัวของเราได้นะครับผมอ่ะพอทำการโจมตีใส่ตัวของเราแล้วใช่ไหมมันจะทำให้ตัวของบอสเนี่ยได้รับ stat ตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับ stat ward นะครับผมจำนวน3 stat ถ้าหากว่าบอสเก็บ stat นี้ครบ15 stat ก็จะใช้งานตัวของ skill พิเศษที่จะสร้างความเสียหายให้กับเรานะครับยิ่งมี debuff เยอะก็จะยิ่งตีแรงขึ้นด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นความสามารถของบอสนะครับทีนี้ถัดมาเนี่ยสิ่งต้องระวังจากบอสเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมสิ่งที่ต้องระวังก็คือหนึ่งเลยนะครับผมบอสตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่าเรามีอนิมัสนะครับผมหรือฮีโร่นะครับอยู่ครบทั้งหมด5ตัวนะครับผมตัวของบอสเนี่ยก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวของอนิมัสเราเนี่ยเริ่มเสียชีวิตไปทีละตัวนะครับบอสก็จะ damage แรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการเล่นก็ทำยังไงก็ได้อย่าให้ทีมของเราตายเป็นอันขาดนะครับผมไม่งั้นเนี่ยนะฮะตัวของบอสเนี่ยก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับถัดมา skill ที่2นะครับผมก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนนิดนึงละกันเนาะ skill ที่บอสเพิ่งใช้งานไปตะกี้นะครับที่ทำการโปรยคล้ายๆกับนกกระดาษนะครับสร้างความเสียหายให้กับเราซึ่ง skill นี้แหละค่อนข้างน่ารำคาญมากเพราะว่า1เขาเนี่ยจะแจก debuff นกกระดาษให้กับเราละกันเนาะก็จะเป็น debuff ตัวของ dot นะครับผมสร้างความเสียหายเวลาที่เข้า turn สำหรับตัวละครของเราและนอกจากนี้เองนะครับผมยังไงทำให้ตัวของบอสเนี่ยมี stack เพิ่มเติมนะครับผมอ่ะ stack คล้ายๆเป็นหน้าคนตรงนี้เนาะซึ่งเขาจะทำให้ตัวของเขาเนี่ยเด้ง stack ครบมา15อัน stack นี้นะครับผมเวลาที่เราเนี่ยทำการโจมตีจะมีโอกาส 25% จะลบล้างตัวของเอฟเฟกนี้ออกไป1ครั้งนะครับผมถ้าหากว่าเราลบเอฟเฟกต์ stack นี้หมดเนี่ยมันก็จะทำให้บอสเนี่ยไม่เก่งมากจนเกินไปเนาะเพราะว่า stack นี้เนี่ยมันมีเหลือมากเท่าไหร่เวลาเขาวน skill นี้มาใช้งานอีกครั้งนึงเนี่ยเขาจะเอา stack ตรงนี้ที่เหลือนะครับผมเปลี่ยนเป็นตัวของ stack ของวอร์ดนะครับตามจำนวนที่เหลืออยู่และเวลาสะสมครบ15 stack เนี่ยเขาก็จะปล่อย skill ตัวนี้นะครับที่สร้างความเสียหายแรงขึ้นตามจำนวน debuff ที่เรามีอยู่นะครับผมมันก็จะโดนเบิ้ล turn ได้ทำให้เราตายง่ายขึ้นนะครับและอีกอันหนึ่งที่น่ารำคาญที่สุดเลยก็คือในเรื่องของ Curse Shield นะครับ Curse Shield เนี่ยเป็นเอฟเฟกที่เวลาที่เราเนี่ยโดนนะครับผมก็จะมีตัวของ stack ตรงนี้มาใช่ไหมเวลาที่เราติด stack ตัวนี้อยู่เราจะตีบอสไม่เข้านะเราจะโจมตีเข้าเพียงแค่ 10% เท่านั้นนะครับผมเพราะว่า damage หายไป 90% เนาะจนกว่าเราเนี่ยจะทำการ heal นะครับผมซึ่งการ heal เนี่ยมันก็ heal ไม่ขึ้นด้วยจนกว่าเราเนี่ยจะ heal ถึง ค่าที่เขากำหนดตรงนี้เอาไว้นะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์ตัวนี้เนี่ยจะหายไปนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถกลับมา heal ได้ตามปกติ แล้วก็ทำ damage ได้ตามปกติ อันนี้จะเป็นอันนึงที่น่ารำคาญที่สุดละนะครับผมสำหรับตัวของเอฟเฟกต์นี้เนาะและสุดท้ายนะครับผมตัวของเอฟเฟกต์ Cursed Shield เนี่ยตัวของ Immunity จะไม่สามารถป้องกันได้อีกด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นความสามารถที่ค่อนข้างน่ารำคาญมากๆเลย หลักๆเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมส่วนทีมนี้ถามว่าอะไรตัวละครไหนทำหน้าที่ยังไงบ้างใช่ไหมอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เลยเนาะตัวของลิลลี่นะครับผมทำยังไงก็ได้ให้ตัว damage เนี่ยเข้า turn แล้วก็โจมตีได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับส่วนในตัวของลิงหลัวนะครับผมก็เข้ามาเพื่อที่จะเปิด debuff ป้องกันในเรื่องของเอฟเฟกต์ DoT นะครับผมของอีกฝ่ายเนาะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยสร้าง damage ได้ไม่เยอะมากจนเกินไปนะครับวาเลเรียนก็มาทำการกระจายเลือดนะครับผมของบอสที่เวลาที่เราเนี่ยทำการ heal แล้วมันไม่ขึ้นเพราะว่าติด Cursed Shield อยู่นะครับก็จะช่วยทำให้ทีมของเราเนี่ยตายยากมากขึ้นนะครับผมจนกว่าเขาเนี่ยจะเริ่ม heal ได้เนาะถึงจะเริ่มทำให้อีกฝ่ายเนี่ยมันโดน damage แรงขึ้นนะครับส่วนไวเปอร์เนี่ยมีหน้าที่หนึ่งเลยก็คือทำการลบ debuff ออกจากบอสนะครับผมกับ2นะครับผมแปะ debuff ในเรื่องของการลดพลังโจมตีแล้วก็ลด speed นะครับผมให้กับลูกน้องรวมถึงบอสด้วยนะครับทำให้2ตัวละคร3ตัวละครนี้เนี่ยมันจะตีไม่แรงมากจนเกินไปนะครับผมซึ่งไวเปอร์เนี่ยมันก็จะมี skill ที่ลดในเรื่องของ damage จากการโดน critical เพิ่มเติมด้วยนะครับผมทำให้ตัวของไวเปอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะ save ทีมได้ดีมากๆนะครับและที่สำคัญเลยเนี่ยวาเลเรียนตอนที่เขานั่งลูกบอลอยู่นะครับผมเขาจะมีการแจกโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยซึ่งในจังหวะที่เราฮิวไม่ขึ้นตัวของโล่เหล่านี้เนี่ยก็ยังคงสามารถรับ damage แทนให้ได้อยู่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผมและที่สำคัญนะฮะ ตัวของเชลของลิงหลัวแล้วก็เชลของลิลลี่นะครับผมก็จะเป็นตัวที่คอยเติมโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมในกรณีที่ฮิวไม่ทันด้วยนะครับผมที่เหลือเนี่ยทำไงก็ได้นะครับผมทำให้เราเนี่ยค่อยๆนวดบอสเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับผมสำหรับบอสตัวนี้เนี่ย ถ้าหากว่ากรณี speed เราไม่ถึงนะครับจะค่อนข้างแย่หน่อยเพราะว่าถ้า speed เราไม่ถึงแล้ววนมาเข้า turn ไม่ทันเพื่อที่จะทำให้ตัวของ buff ลิงหลัวนะครับผมมันทำการเด้งเลือดแล้วก็ให้โล่ตัวของ Cursed Shield เนี่ยมันหายไปให้เร็วที่สุดไม่ได้นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยทำ damage ได้ไม่ทันสักทีนะครับผมพอบอสมันเข้า turn มาใช้ skill นั้นมาอีกครั้งเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยติด Cursed Shield เนี่ยไปเรื่อยๆจนเราเนี่ยตีไม่เข้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ speed เองนะครับสำหรับด้านนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากเช่นกันเนาะอ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมก็จะเลิกพูดแล้วเราก็จะปล่อยไปเรื่อยๆจนกว่าบอสเนี่ยจะตายแล้วกันเนาะเพราะว่ากว่าจะจบเนี่ยมันก็ตั้ง3นาทีนะครับผมอ่ะมันค่อนข้างนานอยู่พอสมควรเหมือนกันเดี๋ยวผมก็จะเร่ง speed ไปตอนจบให้ดูเลยละกันนะครับผม อ่ะรอบนี้ก็พลาดท่าตายไปนะครับผมแต่ผมเนี่ยขี้เกียจอัดคลิปใหม่แล้วเนาะถ้าหากว่าใครเนี่ยจะลองไปปั้นตามดูนะครับผมแล้วก็ปั้น speed ให้ได้สูงประมาณนึงเนี่ยก็สามารถผ่านได้ไม่ยากนะครับแต่อย่างที่บอกว่าบอสเนี่ยมี mechanic ที่ค่อนข้างน่ารำคาญนะครับผมมันก็เลยค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับผมในเรื่องของการทำของเพื่อที่จะให้ผ่านนะครับผม หลักๆทีมนี้ที่ผมใช้งานอยู่อัตราการผ่านจะอยู่ที่ประมาณ 60-70% นะครับผมถ้าหากว่าใครจะลองไปปั้นนะครับผมแล้วก็ฟาร์ม Inferno ดูก็ลองดูละกันนะครับผมสำหรับดันนี้เนาะแต่จริงๆยังไม่ค่อยแนะนำให้ฟาร์มสักเท่าไหร่เพราะว่าดันมันใน Inferno ก็ไม่ได้มีของน่าสนใจมากขนาดนั้นเนาะถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Etheria Restart กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน